สนับสนุนโดย วี อาร์ Leo คิดแล้วต้องทำ
เอาละครับกลับมาในช่วงนี้นะครับ
ครับ
เราก็จะมาให้น้องเนี่ยตอบคำถามจากทาง Facebook กันในไข่ของผม
อืม ค่ะ
ไส้หนูต้องมาล้วงไข่ของพี่
ล้วงเลย
ล้วงได้เลย เอาให้สบายใจ
อ่ะตรงนู้นโอ้โหเขย่าเลยพี่
<laughs>
โอ้ยผมมันบังอ่ะ
เพลิน
อ่ะ
เออ
เอาคัตเตอร์มาเจาะข้างล่างเลย
ครับผม
ครับ
จะเพลินกว่านี้ยังไม่มารีบเล่นก่อนเลยนะ
อาจจะมาแล้ว
<laughs> ถ้าคุณมีกิ๊กครับและมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้ง
อืม
คุณจะทำอย่างไรให้แฟนคุณจับไม่ได้
อื
อื
ม
มให้หุยหนูอ่ะโดนจับได้ตลอดอ่ะ
ให้ ยังไง เอาเหรอเหรอเหรอ
จริงเคยแบบ
ให้ให้เขาเช็คมือถือไหม
ไม่ให้เช็คนะแต่คือแรกๆก็อาจจะแบบว่าให้เช็คแต่พอหลังๆถ้าสมมติว่ามันมี
อ่าอ่า
มา
กิ๊กอะแล้วมันก็จะเป็นพิรุธตัวเองอะคือแบบเราแสดงออก
อ่า
อืม
มาโดยที่เราไม่รู้ตัวเคยเคยแบบประมาณว่าแฟนหนูอะขับรถตามเลยนะ
ครับ
ว่าเราไปไหน
ว่าเราไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แล้วเราไปไหน
แล้วหนูบังเอิญเห็นรถเขาคือกำลังจะไปทำงานหนูเห็นรถเขาแต่หนูอะใช้โทรศัพท์สองเครื่องแต่เขาเข้าใจว่าหนูใช้เครื่องเดียว
อ่า
แล้วหนูเห็นรถเขาหนูก็เลยโทรด้วยความโง่ไงก็โทรเขาก็เลยแบบวนรถมาขึ้นรถไปโทรศัพท์อีกเครื่องก็เสือกดังขึ้นมาหนูก็เลยเขาเขาก็แบบประมาณว่าเหมือนเขาสงสัยอยู่แล้วว่าหนูอะ
อ๋อ
มีกิ๊กหรือเปล่า
มีกิ๊กใช่หนูก็เลยหยิบโทรศัพท์มาแล้วก็ปาไปที่พื้นแล้วก็กระทืบกระทืบกระทืบ
โอ้
โอ้โห
แล้วก็
มาแบบฉากเดียวกับหนุ่มกรรชัย้
โห โอ
แล้วก็ถอดซิมบี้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 อ่ะคือแบบเราก็บอกว่า
อ๋อทำลายหลักฐาน
ใช่เราก็บอกไม่มีไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรคือถ้ามีกิ๊กก็หนูไม่มีอะไร
แบบแม่งไม่ได้มีความแนบเนียน
<laughs>
ไม่ได้มีความแนบเนียนอะไรเลย
ไม่รู้จักปาไปบนรถสิบล้อวะ
<laughs> นั่นแหละ
อ๋อก็คือหาเรื่อง
เออ
อืม
ก่อน จะเรื่องมากเลยนักหนาฮะแม่ง
อืม อ่าใช่ใช่
เอ้ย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 
ใช
เออ
โอ้โห
่
โอ้โหซาดิสจริง
ถ้าเป็น iPhone คงไม่ทำนะ เรื่องนั้น
<laughs> ถ้าเป็น iPhone ที่เพิ่งซื้ออาจจะไม่ทำแต่พอดีโชคดีเป็น
เออ เออ เอออ๋อ
Samsung Hero
อ่าใช่เครื่องถูกถูก
คว้างเสร็จ ปึ๊บปั๊บปึ๊
อ่าอ่า
กระทืบปั๊ม
บปั๊บแม่งไม่พังอีกโอ้โหจับขึ้นมาใส่ได้
เตะแม่งลงน้ำเตะแม่งลงน้ำ
อึด
เอาแล้วอย่างนี้เนี่ย เวลาอยู่กับแฟนต้องปิดเสียงมือถือไหม
ปิดเสียงค่ะปิดเสียงปิดสั่น
ปิดเหรอ อืม
อืมถ้ามีกิ๊กนะ
อืม
บล็อกไลน์ไหม
ละ
ไม่บล็อก
ไม่บล็อกไลน์กิ๊กไหม
อ่า
เพราะเดี๋ยวมันเด้งขึ้นมา
หนูจะหนูเอ่อไลน์มันจะเป็นรหัสไงหนูก็จะไม่บอกรหัสเขา
อ๋อแล้วอย่างนี้มันก็น่า
อืมแต่
อ๋อ
สงสัย
ว่าหนูก็ปิดไอ้นี่ไงปิดการแจ้งเตือน
มันน่าสงสัย
อ่
อ้าวแล้วอย่าง
อืม
า
นี้เมื่อกี้บอกว่าชอบแฟนที่แบบไม่เจ้าชู้มาก แล้วถ้าแล้วทำไมตัวเองเจ้าชู้ได้
อืม หนูเจ้าชู้เหรอหนูไม่ได้เจ้าชู้เลยนะ
อ่ะแล้วหนูบอกหนูมีกิ๊ก
อ้าวแล้วหนูมีกิ๊กอ่ะ
อ่าก็
อ่าเอาไงเอาไงเอาไง
เหมือนแบบว่า <laughs> เราก็เหมือนเราคบอันนั้นไม่ฉันเรียกว่ากิ๊กเลยดีกว่า
โอ้ย มาจูบปากลงโทษหน่อยดิ
เออ ยังไงยังไงยังไงอ่ะ
เออ
อาจจะความรู้สึกเหมือนไงแต่หนูคิดว่ามันก็ไม่ใช่กิ๊กอะมันก็เหมือนแบบ
อ๋อคุยเล่น
คุยเล่นไม่ได้จริงจังอะไร
ความสัมพันธ์ของกิ๊กมันจริงจังได้ถึงขนาดไหนอะ
จริงจังได้ไม่เท่าแฟนแน่นอน
อ่าอ่าไม่แต่เขาบอกคุย
อ๋อ
เออ
คุยเล่นๆไม่นับเป็นกิ๊ก
คุยเล่นใช่ก็แบบ
ไม่แต่ว่าในคำถามของเราคือถ้าเกิดคุณเผลอไปมีอะไรกับกิ๊กอ่ะ
อ๋อ อ่ะ อ่ะฮะ
อ่าอ่าอ่า
เออคุณ
จะปิดบังแฟนยังไง
เอ อ
อ่าอ่า
เราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเราต้องรักษาระยะห่างนะอาจจะ
กับใครระหว่างแฟนหรือกิ๊ก
กับกิ๊ก
กิ๊ก กับกิ๊กว่า
อ๋อนานๆที
เออ
อ๋อเหรอได้ไหม
และ
คิดถึงก็มาหาไม่เรานะเดี๋ยวเราไปหาเอ
เออ
โอเค
งเออ
แค่คิดถึงกันตึ๊บตึ๊บตึ๊บก็จบ
ให้แบบ รับรู้ไว้ว่าเราให้ความสำคัญกับแฟนมากกว่า
อ่า
อ๋อ เอาแล้วสมมุติว่า
อ่าเดี๋ยวแล้วแล้วกลับกันน่ะ
เออ
ถ้ากิ๊กเราเขามีแฟนน่ะ
เออ
อืม
เมื่อกี้บอกว่ามีแฟนไม่ได้แต่ตอนนี้ได้ละถ้าเรามีแฟนเขามีแฟนได้
ได้ ก็ อ่า
ก็
อ๋อ
ได
พอถึง้เวลาพูดง่ายๆว่าอยากอยากทั้งคู่มาเจอกันชนช้างจบ
ก็อาจจะอาจจะแบบมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนิด
ใช่ไหม
เออเออ
นึงแต่เราก็ต้องเว้นระยะห่างคือเราก็ต้องรู้ว่าถ้าเขามีแฟนแล้วก็ปล่อยเขาไปแต่เรามีแฟนแล้วเราก็ต้องอยู่กับแฟนเรา
อ่ะสมมุติว่าเขาไม่มีแฟนไอ้สมมติว่าเราอ่ะ
อ๋อคอนเซปต์ว่าเมียเผลอแล้วเจอกันนี้เหรอ
เอ
เออ
อไอ้นี่ก็ผัวเผลอแล้วเจอกัน
อ๋อ อ๋
<laughs>
แต่ถ้าไอ้นี่ไม่มีอ่ะแต่ไอ้
อ
อ่า
ผู้ชายมีกิ๊กเรามีอ่ะ
อืม
ได้ไหม
ได้ไหม
ยังไงอ่ะหนูไม่มีแฟนเหรอ
เออ
หนูไม่มีแฟนแต่กิ๊กมีแฟน แล้วขอแล้วขอเจอกัน
อุ้ย หนูก็น้อยใจนะ
อ้าวแล้วทำไมพี่อ้าว
อ้าว เออวะ
<laughs>
เอออะไรวะ
ไอ้ผู้หญิงคนนี้นี่
งงชิบเป๋งเลย
เออคือพูดง่ายว่าห้ามทำกับกู
เออไม่ใช่
แต่กูทำได้
ถูก
โอ้โห
ไอ้เลว
โอ้โห
ไอ้สรพิษ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออตอนนี้มีแฟนเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ไม่มีแฟ
อ๋
น
เอา
อ
อืม
ถ้ามีก็สงสารแฟนแก
ถ้าถ้ามีถ้ามีแฟนปุ๊บจับมือกับพี่ก่อนนะ tag team
เออ
ทำไมอ่ะพี่เป็นแบบนี้เลยใช่ปะ
<laughs> ไม่ใช่
เอ อ
อ่าต่อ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  มุกมุกมุก
เออเว้ย แล้วถ้าเกิดผู้ชายเขามีแต่กิ๊กกิ๊กเรารู้เลยผู้ชายมีแต่แบบผู้หญิงกิ๊ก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 เยอะๆแล้วเราก็ยังไม่มันยังไม่มีแฟนไง
อืม
สามารถไหม
หนูเหรอหนูก็คุยไปเรื่อยอะจริงๆเอาในความเป็นจริงหนูก็คุยไปคุยไปเรื่อยๆว่าหนูก็มีแฟนอะ
อ่
ไม่ไม่จำเป็น
อืม
า
ต้องแบบว่าเกรงใจใครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุด เออเออเออ
อ่าผู้ชายแบบไหนที่ทำให้คุณอ่อนละทวย
อืม ผู้ชายแบบไหนที่อ่อนละทวย
ผู้ชายแบบไหนที่คุณเจอแล้วคุณแบบต้องสยบเลย เจอแล้วแบบเนี้ย
หนู
ต้องร้องเพลงนี้เลยอะ yes แน่นอนคนนี้
ไม่ไม่จริงๆแล้วใน
yes แน่นอน
อ๋อ
ความรู้สึกหนูหนูไม่คิดว่า
มันคือเพลงอะไรวะ
มันจะจะต้องแบบว่าสไปเดเฮ่กันอย่างเดียวนะเออก็แบบชอบอารมณ์ที่แบบ
<laughs> อ่า
ในความเป็นจริงชอบเพย์บอยชอบตลกนะแต่ถ้าเห็นแล้วแบบว่าละทวยหนูชอบผู้ชายที่แบบน่ารักมีรักยิ้มดูนิ่งๆอะไรเงี้ยแต่คือถ้าให้เอาจริงๆก็ไม่เอาเพราะมันน่า
อืม
อืม
เบื่อ
อ
อื
ื
ม
มันจะนิ่มๆไปหน่อย
ม
เอออะไรอย่างนั้น
แต่ผู้ชายเขาบอกผู้ชายนิ่มๆอะเซ็กจัดนะ
จริงเหรอ
ไอ้พวก nerd nerd
จริงไอ้พวกเนิร์ดๆไอ้พวกยิ้มยิ้มอ่อนๆอ่ะ
ไอ้พวก nerd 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 nerd
พอถึงเข้าห้องเท่านั้นแหละ
ใช่ใช่ เพราะว่าเพราะว่ามันมันไม่ออกไปเจอโลกข้างนอกไงวันวัน
อ
อืม
มันจะอยู่ในโลกส่วนตัว
ืม
แต่
เมื่อก่อนพี่เพชรจะเรียนเก่งปะเนิร์ดปะ
เก่งครับเนิร์ด
อืม
อืม
ผมไม่ไม่เก่งครับไม่เนิร์ดครับเน้นทำอย่างเดียวครับผม
อ๋อ
เออไม่เน้นทฤษฎีเน้นปฏิบัติ
จัดไป
ก็ยังไม่ได้ดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้
มา
อืม เกลียดอีหมีตัวนี้จังเลยอ่ะ
ปิดพุง
เออมันบังทุกอย่างคุณมีทริคเด็ดๆอะไรที่ทำให้ตัวเองไปถึงฝั่งฝันเวลาร่วมรักกันหมายความว่าบางทีแบบผู้ชายอาจจะแบบ
อืม
ไม่ได้สนุกไม่ไม่ได้เก่งอะ
อือหือ
แต่เราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเขาเก่ง รู้สึกแล้วเราก็ต้องไปถึงฝันด้วย
และ มีเคยจินตนาการถึงคนอื่นที่ไม่ใช่
แฟนคนคนที่เราเออ
คนที่อยู่ในสนามอะ
เคย
มันจินตนาการไปไปแนวไหน
ถึงใคร
ไปในหนังหรือ
ไม่หนูแบบหนูเคยแบบว่า ในกลุ่มเพื่อนเขาอะไรเงี้ยก็จะมีคนหนึ่งที่
อ่า อ่าอ่า อ๋อจินตนาการไปถึงเพื่อนเขา
ใช่
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ ย
ยายตัวแสบ
เออ เออ
นั่นแหละอย่าดูนะรายการเนี้ยเธ
อ่า
เออ
อผู้ชาย
ยายตัวแสบยายตัวแสบ
เออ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 
นั่นแหละก็แบบ
เพื่อนเธอดูอยู่
เออเออเอออ๋อ
เราแบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้ตอบคือไม่ได้แล้วไงเพราะว่าอยู่ในกลุ่มผู้ชายของหนูอะไรอย่างเงี้
เออ เออเออ
อ่าอ่าอ่า
ยอืมแล้ว
อ่า
อาจจะได้ก็ได้นะ
ก็
ได้ไหม
ไม่ได้ไม่หนูหนูไม่คือแบบในถ้าเป็นอย่างเงี้ยหนู
อาจจะได้ก็ได้
ผมพูดแล้วเปรี้ยวปากเลยวะ
เออ
ได้ผู้หญิงมันไม่ได้ใช่ไหม
แม่ติดอ่าง
เออ
ผู้หญิงมันไม่ได้แต่ผู้ชายมันได้นะ
เออ
เออ
ผู้ชายมันได้
หนูหนูไม่เคยอ่ะ จินตนาการถึงเขาแต่ก็ อะไร
อ่า
เอามาซัดฉันเลย
เออ
โอ้โหถ้าไอ้ผู้ชายคนนั้นดูอยู่เศร้าเศร้าจิตเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย ใช่เศร้าเศร้าไส้กรอกเลย
เออแล้วแล้วถ้าเกิดแบบผู้ชายบอกว่าวันเนี้ยไปกันสองคนเราคนเดียวได้ไหม
ยังไงคะ
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ไม่ไม่เคยไม่เอา
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้
โหดสัตว์รัสเซีย
สนุกนะ
ไม่ได้ ไม่ไหวไม่เอา
เออ ไม่ลองไม่รู้นะ
<laughs> แซนด์วิชอาหารฝรั่ง
เออแล้วผู้หญิงผู้หญิงชายหนึ่งได้ไหม
หนูเหรอ
เราเออหนูชวนเพื่อนมาอีกคนนึง
ไม่เอา
ไม่ได้หรอกเขาดูเป็นเด็กดี
ทำไมอ่ะ ดูเป็นเด็กดีเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
เออ ดูเป็นเด็กดีที่แสบๆอ่ะ
อืม ครับผมน่ากลัวจริงๆผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ฮะ
ไม่เอาไม่กล้าอย่าเรียกคือจะพูดไงอ่ะไม่ไม่เอาดีกว่าไม่ไม่
เหรอ
เออ
อยากไม่อยาก
เคยเคยมีสถานการณ์นี้ไหมเพื่อนอยู่ข้างล่างเตียง
อือหือ
เราอยู่บนเตียงกับผู้ชายสักคนหนึ่ง
อือหือ
แล้ว featuring กันเคยไหม
เออ
สถานการณ์เนี้ย
เคย
อ๋อ
เออ เราเป็นคนร้องดังว่าไอ้ข้างล่างมันไม่รู้สึกอะไรเหรอไม่อายเหรอ
เคย ไม่อะเราคิดว่ามันหลับไปแล้ว
หรือเด็ก เออ
เออแต่เราก็สเปเดเฮกันใช่ป่ะ
เออ
เออ
แต่ กรณีกลับกัน
อีอีอีข้างอีข้างล่างทำอยู่อย่างเงี้ย
เออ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 
โอ้
หนู หนูคิดว่าเขาหลับไปแล้วจริงๆไงก็เลยแบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่
อ่า ข้างล่างแอบดู
กลับกัน หนูเคยเป็นคนที่เขาคิดว่าหลับไปแล้ว
แล้วก็แอบดู
แล้วก็ เฮ้ยก็ฟังอ่ะแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
เออเพื่อนหนูก็
แล้วมันนอนหลับไหมมันนอน
เออ
ไม่หลับสิหนูก็แบบไม่หลับ
หลับไหม ไม่มีทางหลับนะ
เออไม่มีทางหรอกอีอีข้างบนเอ้ย
อืม ไม่หลับอ่ะ
อดใจไม่ไหวเลยชักชักมือถือขึ้นมา
เออ ไม่แบบคิดในใจโอ้โหเวลาเพื่อนเป็นอย่างเงี้ยวะ
เออ
เออ
แล้วเวลาเราอ่ะ
นั่นน่ะสิ
โอ้โหเพื่อนแม่งก็แอบดูหรือเปล่าวะ
เออ
เตียงแม่งดังแอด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 
อื ม เออนะถ้าแฟนของคุณชวนมีเซ็กส์กันกลางทะเล
โห
โอ้
คุณจะกล้าไหม
โหพี่หนูเนี่ยชวน
ไม่เหลือ
จริงปะ
นี่
ใช่
โอ
เค้
เห็น
แต่
ยไหม
ไหมฉันบอก
ผู้ชายอ่ะไม่
เคยไหมเคย
แล้ว
กล้า
ไอเนี้ยมันแสบ
เคยไหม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 
ใช่
ไม่เคยดิผู้ชายไม่ยอม
เออ
ก็ชวนพี่ดิคราวเนี้ย
อืมไม่ใช่มันมีข่าวมาช่วงหนึ่งที่แบบว่าไม่ที่
แมงกะพรุน
ไม่ยอมออกอ่ะ
อ๋อเข้าไปแล้วเอาออกไม่ได้
คือแบบ ใช่
ในทะเลอะนะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
มันไอปฏิกิริยาน้ำเค็มหาอะไรก็ไม่รู้อะ
มันเป็นข่าวอ่ะ อืม
บ้าเขาทำมันเยอะแยะ
แต่ทำมันเยอะแยะทำได้แต่มัน
อืม
เออ
แค่สกปรกแค่นั้นเอง
เออ
ไม่มีใคร
สมมุติว่าไปดำน้ำจอดเรือกลางทะเล
อืม
เหลือคนเรือ
เออ เรือ ใต้กง
กับ
ใต้กง
เรือ เรือกับเราสองคน
เออ
เออ
ระวังใต้กงแม่งกระโดดลงมาแจม น่ากลัวเลยนั่นน่ะ
เออนะได้ใช่ไหม
ได้
เอาไอ้นี่แม่
อยากลองเห็นไหมยังอยากลองไหม
อยากลองนะอยากทั้งทะเลแล้วก็น้ำตกนะคะนอกสถานที่
เออ เออ
เออเออเออ
โอ้ยใช่
เออก็
พี่เก็บข้อมูลอยู่พี่เก็บข้อ
เออ
<laughs>
มูลอยู่
เอาเบอร์พี่ไป เดี๋ยวพาไปลอง
ข้างบนมีน้ำตกเดี๋ยวพี่พาไปต่อ
เอามีลาบด้วยนะข้างบน
เออ
อีกนิดนึงก็ส้มตำจบกัน
เอออ่ะเดี๋ยวตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดีกว่ากับรายการ
เออ
Dude Sweet
มันไม่มั่นคงมันหนูไปได้เยอะกว่านี้
อ่า
คืออันนี้ก็ยอมรับว่าบางทีกลุ่มเพื่อนก็สำคัญว่าแบบ
อ่ามันจะโอ้โห
เออหนูนี่อย่างนี้เลย
เออเออเฮ้ย
สนับสนุนโดย วี อาร์ Leo คิดแล้วต้องทำ